ค่ะคลิปนี้นะคะ ปูจะมาพูด เกี่ยวกับ WPS แล้วก็ตัวปูแล้วก็สาเหตุที่ปูตั้งชื่อเรื่องใน Socialcam นะคะ ชื่อเรื่องใน Socialcam ปูจะตั้งส่วนใหญ่ปูจะลงท้ายด้วยว่าไม่รับฝากร้านค้าที่ขายผลิตภัณฑ์เดียวกันที่ WPS มีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น day cream night cream กันแดดมาส์กหน้าโทนเนอร์ หรือว่าเป็นกูต้าอะไรเงี้ย คือถ้าคุณขายแบบนั้น ถ้าคุณขาย แบบเดียวกับ WPS นะคะ แต่เป็นแบรนด์อื่นอะไรเงี้ย ปูไม่รับฝากขาย เพราะว่า กว่าปูจะโตมาถึงทุกวันนี้นะคะ ปูเริ่มขาย WPS เนี่ย ตั้งแต่ช่วงมิถุนาปี 2012 กว่าปูจะโตมาถึงตรงนี้ แล้วก็ แบรนด์ทุกคนรู้จักแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะคะ ปูไม่เคย ไปโฆษณา ไม่เคยแปะ ไม่เคยไปโฆษณาในเฟซอื่น ไม่เคยไปโฆษณา ไม่เคยไปฝากขาย ไม่เคยไปเม้น ไม่เคย ไปโพสต์ที่ไหนเลย เพื่อโปรโมทครีมของปูเอง ปูใช้ Facebook ส่วนตัว Instagram ส่วนตัว Socialcam ส่วนตัว โปรโมทสินค้าของปูทุกอย่างนะคะ แล้วก็ คือ เรียกว่าไม่เคยที่จะส่งครีมไปให้ใคร ไปให้คนมีชื่อเสียง หรือว่าเป็นที่รู้จัก ถือถ่ายเพื่อโปรโมทครีมของปูหรือกระตุ้นยอดขายอะไรต่างๆ หรือว่าการแจกฟรีให้ทุกคนลองใช้อะไรอย่างเงี้ย ปูไม่เคยทำ ปูโฆษณาเองในพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ขายเอง จนถึงตอนนี้คือยอมรับว่ากระแสตอบรับ ดีมากๆ แล้วพอใจมาก แล้วก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มัน เขาเรียกไง ให้มันเติบโตขึ้นไปอีกนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามาถึงตรงเนี้ย คุณก็สามารถที่จะทำได้ คุณจะสามารถที่มายืนแบบปูแบบมาถึงจุดจุดหนึ่งของปูแบบเนี้ยได้เหมือนกัน ถ้าคุณพยายาม ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำมันจริงๆนะคะ แล้วก็ จะพูดอะไรอีกนะ ลืม อ๋อ เอ๊ะ ลืมอะว่าจะพูดอะไร ก็จริงๆแล้วก็คืออยากบอกไว้แค่นี้ค่ะ เหตุผลนะคะ คือปูก็ไม่ได้จะอะไรมากมาย แต่ว่าคือกว่าปูถึงตรงเนี้ย ปูไม่ได้ทำพื้นที่หรือทำให้ใครมาเพื่อโฆษณาแบรนด์อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงก็ให้เข้าใจกันด้วยนะคะ อ๋อ แล้วอีกเรื่องนึงที่ปูจะพูดก็คือ ก่อนหน้านี้คือปูคือคนเราต้องยอมรับนะคะว่ามีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียด คนที่ไม่ชอบปู้ก่อนที่ปู้จะมาเริ่มขายครีมอ่ะมันก็มีฝังใจมันก็มีของเขาเขาไม่ชอบด้วยสาเหตุอะไรก็ต้องเป็นเรื่องของเขาแต่ว่าพอถึงจุดเนี้ยปู้ขายครีมเขาก็พยายามที่จะโจมตีปู้ในเรื่องของครีมมากกว่าก็ ตอนแรกก็คือก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องครีมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็มาว่าปู้นี่แหละว่าปู้ท้องหรืออะไรเงี้ยท้องก่อนแต่งหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็คือแต่ว่าปู้ก็คือไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่า แฟนปู้ยอมรับครอบครัวแฟนยอมรับ ครอบครัวปู้ไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกคน happy มีความสุขนะคะแล้วก็ยินดีกับปู้แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่รู้จักปู้แสดงความยินดีกับปู้หมดเพราะฉะนั้นปู้ไม่สนใจกับคนแบบนี้ แต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์คือไปตั้งกระทู้ในเว็บหนึ่ง ด่าครีมปู้ ด่าครีมปู้ว่าครีมใช้อย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ที่จับได้ก็คือ IP เครื่องมันจะโชว์ คุณเม้นอะ คือเม้นปลอมตัวเป็นหลายๆคนอะแต่ว่ามันเป็น IP เดียว นึกออกปะคะ วันนี้คือปู้เห็นมานานมากแล้วแต่ปู้ไม่เคยเข้าไปเม้นเข้าไปแสดงตัวเข้าไปอะไรเพราะปู้มั่นใจว่าครีมของปู้ที่ใช้ดีแล้วทุกคนรู้จักถึงทุกวันนี้เพราะเป็นการบอกต่อและครีมอ่ะครีมมันคือมีคุณภาพแล้วก็ใช้ดีจริงๆนะคะลูกค้าถึงบอกต่อตัวแทนถึงบอกต่อทุกคนถึงอยากจะมาเป็นตัวแทนเพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรปัญหาค่อนข้างมันปัญหาน้อยมากคือครีมแบบทุกคนใช้แล้วติดใจตรงเนี้ยปูกล้าพูดเลย ก็มาโจมตีมีหลาย IP มาก ปูก็ไม่ไปแสดงตัวอะไร จนสุดคือจน เดือนที่แล้วประมาณเดือนที่แล้วคือแบบสุดจะทนแล้วพี่ออยก็โทรมาปรึกษา ว่าทำยังไงปู้ยังไงแกก็ต้องไปเม้นแสดงตัวแล้วล่ะโอเคปู้ก็เลยไปเม้นปู้ไปเม้นค่ะเม้นยาวมากอธิบายเกี่ยวกับเลขอย.หรือว่าครีมต่างๆหรือว่าสรรพคุณอะไรต่างๆทุกอย่างเหตุผลทุกอย่างนะคะปู้พิมพ์แล้วปู้ก็ก๊อปปี้เก็บไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของปู้ด้วยเผื่อเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรอีกปู้จะได้เอาก๊อปปี้มาวาง paste ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งพิมพ์อีกนะคะปู้ก็พิมพ์ลงไปใช่ไหมพิมพ์ลงไปคือพิมพ์ไปประมาณ3เม้นได้พิมพ์ไป3อันคนจะได้เห็นชัดๆนะคะปู้ก็พิมพ์ไปก็ไม่มีอะไรละ อีกวันหนึ่งปู้เข้าไปดูปรากฏว่าคอมเมนต์ที่ปู้พิมพ์ถูกลบ ออกเนื่องจากอะไรไม่รู้ปู้ก็หงุดหงิดมากแต่โชคดีที่ปู้ก๊อปปี้ไว้ใช่ไหมคะปู้ก็เลยเอากลับไปก๊อปปี้มาแล้วก็มา paste ใหม่พอ paste ลงเสร็จปู้ก็พิมพ์เมนต์อีกเมนต์หนึ่งว่าขอความกรุณานะคะว่าอย่าลบคอมเมนต์ของปู้คอมเมนต์ที่ปู้เมนต์เนี่ยเป็นการชี้แจงความถูกต้อง ถ้าหากว่ายังลบอีกไม่ว่าใครลบหรืออะไรก็แล้วแต่ ปู้จะดำเนินการและติดต่อเจ้าของเว็บเพื่อตรวจสอบ เท่านั้นล่ะค่ะไม่เกิน คือผ่านไปคืนนึงมั้ง ผ่านไปคืนนึงแหละ ปู้พิมพ์ตอนกลางคืนไงแล้วพอตอนเช้าตื่นมาปรากฏว่ากระทู้นั้นนะหายไปแล้ว แล้วความเป็นจริงคืออะไรรู้ป่ะคะความเป็นจริงคือกระทู้พวกกระทู้ในเว็บต่างๆเนี่ย คนที่แจ้งลบได้อะ คือเจ้าของกระทู้นั่นแหละ เจ้าของกระทู้มีสิทธิ์ที่จะแจ้งลบกระทู้ของตัวเองได้นะคะหรือว่าเจ้าของเว็บมาลบ แต่ถ้าเจ้าของเว็บลบเนี่ยปูว่าเป็นไม่น่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่ากระทู้เนี้ยมันตั้งอยู่นานมากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีการเถียงกันไปเถียงกันมาถกเถียงกันถกเถียงกันไปมาอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ถ้ามันไม่ดีจริงอะไรเงี้ยเจ้าของเว็บก็คงลบเองไปตั้งนานแล้วแต่นี่คือปู้พิมพ์ขู่ไว้พิมพ์ทิ้งท้ายไว้อย่างนั้นอ่ะ อีกวันหนึ่งถูกลบเลยปู้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของกระทู้นี่แหละที่เป็นคนสั่งลบแล้วก็ ตั้งกระทู้ขึ้นมาเพื่อโจมตีนะคะก็ยังไงก็ให้ตัวแทนทุกคนสบายใจได้เลยตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะความเป็นจริง มาถามที่ปู้ได้ปู้จะไปเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็ปู้ก็จะ ถึงจะไม่ใช่คนรู้จักเยอะแยะแต่ว่าก็คือ คน ก็ไม่ได้ no name อะไม่ได้ no name มีคนพูดว่าปูปูถึงจะไม่ใช่ดารานะแต่เธอก็ไม่ no name อะไรเงี้ยปูก็ขอยืมใช้คำพูดนี้แล้วกันนะคะเอามาพูด Socialcam คนตามเกือบแสน นะคะก็ไม่ได้เยอะเหมือนใครคนอื่นหรอกแต่ก็คือมันก็เกือบแสนก็โอเคแล้ว ใน Facebook คน follow ก็ จะเหยียบแสนแล้วเหมือนกัน ประมาณ 80,000 หรือเปล่าจำไม่ได้ 60,000 60,000 หรือ 80,000 Instagram ก็หลักหมื่นเหมือนกันจะ 30,000 แล้ว ก็ทุกอย่างเป็นไปด้วยตัวปู้เองนะคะ ปู้ทำเอง ทำมากับมือไม่เคยโฆษณาอะไรที่ไหนอย่างที่บอกครีมทุกอย่างยังไงก็ ขอบคุณตัวแทนแล้วก็ลูกค้าทุกคนด้วยสำหรับ การอุดหนุน แล้วก็ไว้ใจช่วงแรกก็คือต้องไว้ใจในตัวปู้ต้องมั่นใจในตัวปู้ก่อนละถึงจะสั่งครีมพอสั่งครีมไปใช้ปุ๊บใช้ดีบอกต่อบอกต่อ ทุกคนตอนนี้ใครๆก็รู้จัก WPS ก็ต้องขอบคุณมากขอขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วย เนาะ ไม่ชอบมองกล้องมองไปที่อื่นคือมองไปที่อื่นแล้วมันจะนึกออกไงว่าจะพูดอะไรต่อไม่ได้คิดว่าแบบจะไม่ได้มานั่งเตรียมนั่งอะไรก็คือแบบ วันนี้อยากจะพูดเรื่องนี้ก็ถ่ายเลยมันก็เลยตะกุกตะกักแต่ก็สามารถพูดได้ นะ โอเคไปละน้องกระดุกกระดิกนะน้ำเพชรดูน้ำเพชรไหมคะ น้ำเพชร น้องไม่ปานที่แขน มันก็จะจางลงไปแล้วแต่ว่าพินบอกว่ามันเข้มขึ้นก็เดี๋ยวค่อยดูกันจะดูกันต่อไปต่อโตละเดี๋ยวโตแล้วค่อยดู ไปก่อนนะคะตอนนี้คัน โอเคแล้วบ๊ายบาย